อาการคนท้องใกล้คลอด ดูด่วน แม่นมาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนจะรับชมคลิปกดติดตามกดกระดิ่งไว้เลย Familyman คุณพ่อมือใหม่ ติดตามไว้เลย อาการที่หนึ่ง เจ็บท้อง ในช่วงหลังจาก หก เดือนไปแล้วของการตั้งครรภ์ แม่ท้องมักจะรู้สึกว่ามดลูกบีบตัวหรือหดตัวเป็นระยะระยะ ซึ่งเมื่อยิ่งใกล้คลอดเท่าไหร่ การหดตัวของมดลูกจะยิ่งถี่ขึ้นและรุนแรงขึ้น ซึ่งอาการแบบนี้ทำให้คุณแม่มือใหม่หลายท่านอาจเกิดความสับสน ว่าแบบไหนคือเจ็บท้องจริง แบบไหนคือเจ็บท้องหลอก สำหรับการเจ็บท้องจริงนะครับ มักจะมีอาการ หนึ่ง อาการปวดอย่างสม่ำเสมอ และปวดถี่ขึ้น สอง ท้องตึงแข็ง สาม แม่ท้องจะรู้สึกเจ็บบริเวณมดลูกอ่อน เจ็บร้าวไปถึงหลัง สาม หากเดินหรือเคลื่อนไหวจะมีอาการเจ็บมากขึ้น และ สี่ อาจมีมูกเลือดไหลออกมาจากช่องคลอดร่วมด้วยครับ อาการที่สองนะครับ ท้องลด หากแม่ท้องสังเกตพบว่าภายหลังจากการตั้งครรภ์ไปแล้ว สามสิบหก สัปดาห์ ท้องมีขนาดเล็กลง นั่นก็เป็นเพราะว่าทารกในครรภ์เคยอยู่ในมดลูกที่ระดับสูงในช่องเชิงกราน แล้วเคลื่อนต่ำลง เพื่อการเตรียมพร้อมสำหรับการคลอดที่จะมาถึง ข้อสาม น้ำเดิน ถ้าคุณแม่มีอาการน้ำเดิน ไม่ว่าจะเป็นการเจ็บท้องคลอดหรือไม่ก็ตาม ต้องรีบไปพบแพทย์ทันทีนะครับ เพราะสายสะดือของทารกในครรภ์อาจถูกกดทับจากภาวะที่น้ำคร่ำน้อย หรือเกิดภาวะสายสะดือโผล่แลบ ซึ่งในกรณีทารกในครรภ์ไม่ได้อยู่ในท่าที่เอาศีรษะลง หรือถ้าทิ้งไว้เกิน สิบแปด ชั่วโมง อาจทำให้เกิดอาการติดเชื้อ ซึ่งโดยทั่วไปมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อมีอาการน้ำเดินแล้ว จะคลอดภายใน สิบสอง ชั่วโมงนะครับ ต้องสังเกตดีๆนะ ข้อสี่ ปากมดลูกเปิด ซึ่งปกติแล้วปากมดลูกของคนท้องจะมีความหนาเล็กน้อย และปิดค่อนข้างสนิท เพื่อป้องกันทารกในครรภ์ได้รับอันตรายจากภายนอก แต่ร่างกายของคนท้องจะมีการเปลี่ยนแปลงเพื่อเตรียมคลอด โดยปากมดลูกจะมีการอ่อนนุ่มและบางลง และสั้นลงเรื่อยๆ จนกระทั่งเปิดขยายเต็มที่ประมาณ สิบ เซนติเมตร เพื่อให้ทารกสามารถคลอดได้สำเร็จ เมื่อใกล้เวลาคลอด ปากมดลูกจะเปิดและขยาย ทำให้มูกและเลือดบริเวณปากมดลูกไหลออกมาทางช่องคลอด และอาจเป็นเส้นเลือดบริเวณปากมดลูกที่มีการแตก ทำให้เลือดไหลออกมาพร้อมมูกเลือด ซึ่งหากมีอาการเหล่านี้รีบไปพบแพทย์ทันทีครับ ดูจบแล้วกดติดตามกดกระดิ่งไว้เลย จะนำความรู้เกี่ยวกับคนท้องมาอัปเดตให้ฟังครับ Familyman คุณพ่อมือใหม่ ติดตามไว้เลย